สวัสดี
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีอะไรมาโชว์เพื่อนๆขนมอีกแล้วเหรอ
ขนม
โอ้โห ไม่มีอย่างอื่นเลยใช่ไหม อ่ะ อะไรขนมอะไร
ขนมสาหร่าย
ขนมสาหร่ายให้เพื่อนดูก่อนง่ายๆค่ะ
เพื่อนเพื่อนจะ ตะโกนทำไมล่ะ แม่แม่ นี่หนูจะป้อนเพื่อนเพื่อน แม่หนูเอาเสื้อมันโชว์เพื่อนเพื่อน
อือฮึ เสื้อใหม่หนูล่ะ
แม่หนูจะป้อนเพื่อนเพื่อน แม่เพื่อนเพื่อนกินอ่ะ
อือฮึ
แม่ป้อนเพื่อนเพื่อนสิ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินป้อนเพื่อนเพื่อนป้อนเพื่อนเพื่อน
อืมอืมอืม
ไม่สตาร์ทรถ ร้อนกันวะ
เออหากุญแจก่อน
โอ้โหห้องน้ำแม่งโคตรหรูเลย ติดแอร์ด้วย
อ่ะ
ติดแอร์ทั้งน้ำชายหญิงเลยนะ
อืม
เพิ่งจะเห็นปั๊มเนี่ยหรอวะ แต่แม่งยิ่งแอร์ยิ่งเหม็น
อืม
แต่นั่งก็สบายเลยเย็น
มันก่อนถึงแยกไง
ไม่ซื้อมากินคนเดียววะ
เดี๋ยวแล้ว
ไม่ รู้คนรักเรา
มีมันชอบรถทัวร์
ครับ
มาหนูกินด้วย
ชีสเยอะๆเลย เค็มๆอ่ะกัดกิน เอากัดกินเนี่ย
ไม่ไม
กัดอ่ร่อยนะ เนี่ย
ลาเยเนียงต่อเลย กลับบ้านแม่งเลย
อืม
พรุ่งนี้ค่อยกลับ ไปต่อเลยที่เช้าพรุ่งนี้กลับ
ตัวกูไปลำบากนะเป็นยัง
แต่มันเมื่อยจะไป
ไปแล้วก็มาป่ะเนี่ย เอาอยู่บ่เอา
ขี้ ปวดขี้ กินมาม่ามาแล้ว ขอให้พี่
มันก็เก๋แต่อยู่ห้องจริง
ร้อนใช่ปะอากาศ ขึ้นทางด่วนแม่งทางนู้นนะถ้ารถไม่ติดนะ
อืม
ประหยัดตรงนั้นเลย นู่นนะไปขึ้นแม่งบางวัวบาง
ไปได้ละ
ไม่ หนูจะโชว์เพื่อนเพื่อน
ลืมเข้าเรียนไหน เมื่อวานขี่รถไปไงบ้าง ดีขึ้นไหม
อืม
นะ มันเหยียบปื๊ดทันใจเลย คันขอยใหม่น่าทำ ใหม่เดิมๆแม่ง
เปื้อนหมดแล้ว
แม่เห็นไหมเนี่ย มันเหมือนไก่
อะไร
FC
ไหน ก็ใช่ไงก็ไก่ FC อ่ะ ไก่ FC ป้ายเบลอเลย
ไปเบลเลอร์
พอได้แล้วมั้งแบตแม่จะหมด